สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เนี่ยจะพาไปเก็บเห็ดอีกแล้วนะจ๊ะ เข้าป่ากันค่ะ บรรยากาศระหว่างทางเข้าป่าเห็ดจ้ะทุกคนจ้ะสวยไหมจ้านะคะ น้ำใสภูเขาสวยจ้ะ ที่นี่นอร์เวย์จ้ะนะคะ สวยทุกที่จ้ะนะคะ สวยมากๆด้วยนะคะ ไปกันจ้ะ ก่อนจะถึงป่าเห็ดนะคะ เราก็ได้ชมธรรมชาตินะคะ สวยๆนะคะ ระหว่างทางจ้านะคะ อ่า เป็นยังไงมั่งจ้าเพื่อนๆจ๋านะคะ ที่นี่นอร์เวย์เหมือนที่บอกจ้านะคะ สวยทุกที่จ้านะคะ เส้นทางอาจจะเล็กนิดนึงนะคะ เพราะทางเข้าป่านะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ถึงป่านะคะ ที่เราหมายตาเอาไว้จ้ะทุกคนจ๋าได้มาถึงแล้วจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า เอ้ย อะไรเหลืองๆนะคะ มีด้วยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ เห็ดมันปูเหลืองจ้านะคะ ดิฉันไม่ expect ที่จะเห็นเขาเลยจ้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะหนาวแล้วก็เลทมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีให้เราเก็บจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ดูจ้ะนะคะ อาจจะมีการเอ่ออมน้ำนิดหน่อยนะจ๊ะนะคะ เพราะว่า ฝนได้ตกหนักมากแล้วก็ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วด้วยจ้ะนะคะ แต่ก็ยังมีให้เก็บเนาะทุกคนจ๋านะคะ สวยงามมากเลยจ้ะที่นี่ป่าโนเวย์จ้ะอุดมสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆจ้ะนะคะ เห็ดมัน ปูเหลืองจ้ะทุกคนจ๋านะคะอ่ะคลิปนี้เนตไม่ขอพูดเยอะนะจ๊ะนะคะ ให้เพื่อนๆชมดีกว่าเนาะนะคะ บรรยากาศในป่าและก็การเก็บเห็ดของเนตจ้ะตามมาจ้ะทุกคนจ๋า ช่วงนี้ที่นอร์เวย์ก็เริ่มที่จะหนาวแล้วเนาะนะคะ เห็ดก็จะมี ยังมีที่เสียมั่งอะจ้ะทุกคนจ๋านะคะ แต่เราก็จะเก็บเอาแต่เห็ดดอกสวยๆเนาะนะคะ อันไหนที่ไม่สวยแบบดอกนี้เราก็วางไว้ตรงนี้เลยเนาะนะคะ ไว้ให้เขาเน่าเนาะ จะได้เป็นเชื้อให้เราเก็บปีหน้าด้วยจ้ะนะคะ สวยงามมากจ้ะทุกคนจ๋านะคะอ่ะยังมีอีกเยอะจ้ะนะคะ ตามมาจ้ะนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บด้วยกันจ้ะนะคะ ไม่ได้มีเห็ดแค่อย่างเดียวด้วยนะ เออนะคะะดูจ้ะนะคะ ข้างล่างนี้นะคะ เยอะไปหมดเลยจ้ะ ตามมาจ้ะทุกคนจ้านะคะ ไม่พูดเยอะจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นช่วงๆเท่านั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บนะคะ แล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆจะมีการเพลิดเพลินในการเก็บเห็ดกันเนตในวันนี้นะคะ นี่ขนาดอากาศเริ่มจะหนาวแล้วนะจ๊ะ เห็ดก็ยังมีให้เก็บอยู่จ้ะนะคะ ป่าโนเวย์อุดมสมบูรณ์มากจริงๆจ้ะนะคะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสองจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ เนตรมาอยู่ที่นี่หลายปีมากเลยจ้ะนะคะ แต่ไม่เคยเห็นเห็ดที่โนเวย์เยอะเหมือนปีนี้เลยจ้ะนะคะ ปีนี้เยอะมากเลยจ้ะ นี่ขนาดนะคะอากาศหนาวนะคะ แล้วนะจ๊ะยังมีเห็ดให้เก็บอยู่เลยจ้ะนะคะ ดูจ้ะทุกคนจ้านะคะอ่าข้างล่างนี้นะคะยังมีอีกเยอะเลยจ้ะนะคะโผล่มาให้เห็นแค่สองดอกนะจ๊ะแต่ว่าข้างล่างมอสนะมีอีกหลายดอกจ้ะนะคะ และก็ยังมีเชื้อนะคะของเห็ดด้วยเห็นไหมจ๊ะทุกคนจ้านะคะ ขาวๆอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเชื้อเห็ดจ้ะนะคะ เดี๋ยวเนตรเก็บเสร็จแล้วนะคะ เนตรก็จะ กลบไว้เหมือนเดิมจ้ะนะคะ เอามอสมากบไว้เหมือนเดิม เพราะว่าก็จะได้ขึ้นมาปีหน้าเนาะนะคะ งามจริงๆจ้ะจริงๆแล้ววันนี้นะคะ เนตรอยากจะ มาเก็บเห็ดไม่คือไม่ไม่ไม่หวังแล้วก็ไม่เรียกอะไรไม่ expect นะคะที่จะได้เห็ดมันปูเหลืองจ้ะเพราะว่าคิดว่า มันมันเลยเวลาของเขาแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออในในตอนกลางคืนนะช่วงนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะหนาวเย็นแล้วจ้ะนะคะ ก็กะว่าจะมาเก็บ ดูอันนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะ เดี๋ยวพูดต่อจ้ะนะคะอ่านะคะ เป็นเชื้อเห็ดจ้ะนะคะ แล้วก็กบเอาไว้นะคะ ให้ขึ้นปีหน้าจ้ะนะคะอ่ะจ้ะนะคะ เยอะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า อ่าเนตคิดว่าจะมาหาเห็ดอ่า มันปูดำจ้ะนะคะ คิดว่าช่วงนี้เห็ดมันปูดำยังมีอยู่นะคะ แต่ก็ผิดคาดจ้ะนะคะ ก็ยังมีเห็ดมันปูเหลืองให้เก็บเนาะทุกคนจ้ะนะคะ เยอะมากเลยจ้ะ ไปจ้ะทุกคนจ้ะตามมาเก็บกันเนตจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะผิดคาดจริงๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านะคะ มีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดิฉันคิดว่าจะไม่เจอซะแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายวันที่ผ่านมาฝนตกหนักมากจ้ะนะคะ ที่โนเวย์นะคะ ฝนตกตลอดเลยนะคะ ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ดิฉันก็คิดว่าพวกเขานะคะ เห็ดมัน ปูเหลืองเนี่ยนะคะ จะเน่าเสียไปหมดซะแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ดิฉันพอดิฉันเข้าป่ามาก็เห็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้จ้ะนะคะ ว่าเห็ดมันปูเหลืองเนี่ยไม่ได้เน่าเสียเลยจ้ะนะคะ และยังมีเยอะด้วยนะคะนะคะในป่านะคะ ดูจะอุดมสมความอุดมสมบูรณ์เนาะนะคะ ครานเบอรี่จ้ะทุกคนจ๋านะคะอ่าแต่ก็ไม่ได้เก็บไปจ้ะทุกคนจ๋านะคะ เพราะว่า เอาถังมาอันเดียวเนาะกะว่าจะมาเอาสักผัดหนึ่งนะคะกระทะหนึ่งนะคะแต่ก็คงจะต้องแบกกลับอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋านะคะเพราะว่าเห็ดเยอะแยะไปหมดเลยจ้านะคะอ่าเห็ดมันปูเหลืองทุกคนจ้านะคะดูสินะคะ อ่าน่าสะออนไหมล่ะอืม เห็ดมันปูดำขาเหลืองจ้ะทุกคนกำลังอ่อนๆอ้อๆเลยจ้ะนะคะเนี่ยขนาดนี้นะคะเนชชอบทานนะคะเน้นไม่ค่อยชอบทานตอนที่เขาใหญ่นะคะบานแล้วนะคะแต่ว่าประมาณนี้นะคะพอดีทานเลยจ้ะเนชชอบชอบนะคะอาขาเขาเนี่ยอือหืออร่อยค่ะอร่อยค่ะเห็ดมันปูดำนะคะก็ จะสวยงามมากเลยดูสีเขาจ้ะนะคะสวยสุดๆเลยจ้ะนะคะไม่ใช่แค่เห็ดมันปูดำแล้วก็ เห็ดมันปูเหลืองนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะในป่าแห่งนี้นะคะยังมีเห็ดหนังไก่เห็นไหมจ๊ะทุกคนจะเยอะมากเยอะจริงๆเธอดูสินะคะเรียงรายกันเป็นแถวเลยจ้ะดิฉันก็ไม่รู้จะเก็บ ยังไงหมดเนาะนะคะ อยากให้เพื่อนๆมา เดินป่าแล้วก็เก็บกระเนต จังเลยจ้ะนะคะในขณะนี้ดิฉันอยากมีเพื่อนเก็บมากเลยเพราะว่าดิฉันแบกเอาไปไม่ไหวจ้ะนะคะแล้วดิฉันก็ไม่รู้จะเอาทำอะไรนะคะ ดูจากเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวนี้จะแผนกล้องให้ดูนะคือเยอะมากอะเยอะจนฉันไม่รู้จะเอาทำอะไรอะเห็ดหนังไก่จ้ะทุกคนจ้ะนะคะป่าโนเวย์อุดมสมบูรณ์มากเลยจ้ะนะคะเห็นไหมนะคะดิฉันไม่ต้องเดินไปไหนไกลเลยจ้ะเข้าป่าเดียวนะคะเข้ามาไม่เท่าไหร่นะคะก็เจอทั้งเห็ดมันปู เหลืองเห็ดมันปูดำขาเหลืองนะคะแล้วก็เห็ดหนังไก่เต็มป่าไปหมดเลยจ้ะทุกคนเห็นไหมจ้ะนะคะ เห็ดหนังไก่เป็นเห็ดที่ อร่อยเอ่อเห็ดหนึ่งเลยจ้ะทุกคนจ้ะนะคะถ้าเอาไปผัดเนี่ยไม่ต้องหาเนื้อมาผัดรวมเลยจ้ะนะคะเพราะว่าเนื้อของเห็ดหนังไก่เนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยนะคะรสชาติเหมือนเนื้อเนื้อไก่ยังไงอย่างนั้นเลยจ้ะทุกคนจ้ะนะคะดิฉันเคยเอาเห็ดหนังไก่มาลวกทานกับส้มตำจ้ะทุกคนจ้ะนะคะอร่อยมากนะคะรสชาติเหมือนไก่เนื้อไก่ฉีกเลยจ้ะนะคะอร่อยจริงๆจะลองไปทำทานดูนะคะสำหรับเห็ดที่เพื่อนกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะดิฉันไม่แน่ใจจ้ะนะคะว่าทานได้หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆหลายคนบอกว่าทานได้เพราะว่ามันเป็นตระกูลเดียวกันกับเห็ดผึ้งหวานนะคะแต่ดิฉันไม่แน่ใจไงจ้ะเพื่อนๆจ๋านะคะก็เลยไม่เก็บจ้ะนะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเก็บด้วยจ้ะถ้า ถ้าว่าไม่แน่ใจนะคะอย่าเก็บเลยจ้ะอันตรายจริงๆจ้ะ คือไม่แนะนำมาจ้ะทุกคนจ้ะถ้าทุกคนไม่แน่ใจอย่าเก็บเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเห็ดเนี่ยอันตรายจริงๆอย่าเห็นว่าเหมือนแล้วก็เก็บนะคะก็เนทก็ไม่แนะนำเนาะนะคะเนทจะแนะนำเฉพาะที่เนท รู้จักนะคะ แล้วก็เราก็เก็บใน ส่วนที่เรารู้จักนะคะ แล้วก็แน่ใจนะคะ อันไหนที่ไม่แน่ใจใครจะว่ายังไงนะคะ ก็อย่าเก็บเลยจ้ะทุกคนจ้ะชีวิตเราสำคัญที่สุดจ้ะนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า